มวยถูกคู่ลอรี่พอพานงองูสอสารทันทคาตพอพานลอลิงสวนหมัดน็อกรองอ๋องปดิพัทธ์ไร้วุฒิภาวะ เผยแพร่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที มวยถูกคู่ ลอรี่พงศ์พล สวนหมัดน็อก รองอ๋องปดิพัทธ์ รู้อำนาจตัดบท อัครเดช อภิปรายปัญหาชาวบ้านไม่สมศักดิ์ศักดิ์ศรีเป็นถึง รองประธานสภา แต่ไร้วุฒิภาวะ นายพงษ์ยอดเมืองเจริญหรือลอรี่พอพานงองูสอสาราทันทคาตพอพานลอลิงรองโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติรทสชเปิดเผยว่าเหตุการณ์ในวันประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ กรณีนายปดิพัทธ์สันติพาดา รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งใช้อำนาจแทรกตัดบทไม่ให้นายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์สสราชบุรีเขตสี่พรรครวมไทยสร้างชาติอภิปรายลงรายละเอียดระหว่างตั้งกระทู้ถามนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับการจัดระเบียบสายไฟฟ้าและสายสื่อสารและการบริหารการจัดการไฟฟ้าส่องสว่างอย่างทั่วถึงทั้งที่กำลังอภิปรายตามกรอบเวลาถูกต้องตามข้อบังคับถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่อย่างไม่ถูกต้องและไม่เคยมีประธานในที่ประชุมคนใดเคยทำมาก่อนในประวัติศาสตร์ นายพงษ์พลกล่าวย้ำว่าการปฏิบัติหน้าที่ครั้งนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางส่อเข้าข่ายผิดข้อบังคับการประชุมข้อเก้าวรรคหนึ่งที่ระบุไว้ชัดว่าประธานต้องวางตนเป็นกลางในการปฏิบัติหน้าที่แต่นายปดิพัทธ์กลับใช้อำนาจกลั่นแกล้งปิดปากอ้างผู้อภิปรายพูดร่ายยาวซ้ำซาก เท่าที่ผมเปิดเทปฟังการอภิปรายย้อนหลังนายอัครเดชอภิปรายย้ำถึงการนำสายไฟสื่อสารลงใต้ดินประหยัดงบประมาณได้หลายสิบล้านพูดตัวเลข เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านบาทไม่กี่ครั้งเพราะเป็นตัวเลขสำคัญชี้ให้ประชาชนเห็นถึงการประหยัดงบประมาณของรัฐได้จำนวนมาก ขณะนั้นผู้อภิปรายใช้เวลาไปยังไม่ถึงสิบนาทีจากสิทธิอภิปรายเต็มสิบห้านาทีถูกหลักเกณฑ์ทุกอย่างแต่ไม่เข้าใจเหตุใดประธานที่ประชุมจึงใช้อำนาจตัดบทเช่นนี้นายพงษ์ กล่าว รองโฆษกรทสช.กล่าวย้ำว่าตำแหน่งประธานที่ประชุมคือผู้อำนวยการเอื้อการประชุมให้ราบรื่นไม่มีอำนาจมาออกความเห็นแทรกแซงเนื้อหาของผู้อภิปรายหรือเซ็นเซอร์นู่นนี่หรือคิดแทนแต่อย่างใดส่วนตัวแนะนำว่าถึงจะมีเรื่องติดใจส่วนตัวกับนายอัครเดชมาก่อนจากการอภิปรายเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ไม่ควรนำอารมณ์ส่วนตัวมาลงตรงนี้เพราะทำให้สภาสูญเสียความน่าเชื่อถือและประชาชนถูกปิดกั้นจากการได้รับข้อมูลรอบด้านทั้งสอง ฝ่าย เมื่อมานั่งเก้าอี้ประธานสภาแล้วจงวางหมวกนักการเมืองทิ้งไว้นอกห้องประชุมแล้วจงวางตัวทำหน้าที่ให้เป็นกลางถ้าทำไม่ได้ลงไปนั่งข้างล่างแล้วให้คนมีวุฒิภาวะดีกว่าขึ้นมาทำแทนดีกว่ารองโฆษกรทสช.กล่าว